เอาตอบคอมเมนต์นี้จักหน่อยเนาะครับเนาะ อยู่ไทยภูมิใจบ้านเกิดเมืองนอน ที่อื่นไปเป็นขี้ข้าเขาว่าซั่นอืม ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับเด้อ ขี้ข้าอืมคำกับขี้ข้าสองคำกับขี้ข้าเด้คันเห็นคนไปเฮ็ดงานเมืองนอกเนี่ย <laughs> เออ นะครับ แต่สำหรับมุมมองของผมแล้วนะครับเนาะ คำว่าขี้ข้านี่ แม่นเจ้าสิเว้าให้ผม มากกว่าคำว่าขี้ข้า ผมก็ภูมิใจคือเก่าหั่นล่ะ นะเจ้ามองว่าการที่ได้อยู่เมืองไทย ได้เฮ็ดงานอยู่เมืองไทย มันเป็นความภูมิใจที่ได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอน แต่ผมมาเฮ็ดงานเมืองนอกผมก็ภูมิใจของผมคือกัน มันก็ภูมิใจไผภูมิใจมันนั่นแหละครับพี่น้องครับ ถึงแม้ว่า คนจะมองว่าผมมาเป็นขี้ข้าเกาหลี ไปอิสราเอลก็ไปเป็นขี้ข้ายิวไปสิงคโปร์ไปขี้ข้าเก๊ก ไป บรูไนก็ไปเป็นขี้ข้ามาลายูจังซี่ ผมก็บ่ได้สนใจผู้ใดดอก ขอแค่ว่าครอบครัวผมผมรอด ผมมาเป็นความเป็นขี้ข้าของผม เฮ็ดให้ลูกให้เมีย ผมมีอยู่มีกินลูกผมได้เรียนผมส่งลูกผมเรียนได้ทั้งสามคนถึงแม้ว่ามันสิบ่ได้เรียนจบได้รับปริญญา เอ่อปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาจัตวาอิหยังคือเขาผมกะ ส่งลูกผมเรียนจบม หกผมก็ภูมิใจ ความความภูมิใจของคนเฮามันมันก็มีบ่เท่ากันดอก แต่ผมก็พอใจภูมิใจในตัวเองว่าสามารถที่จะส่งลูกเรียนได้ ครอบครัวผมก็ มี ไข้แน่กว่าเก่ามันก็บ่คือเก่า นะครับนี่ก็ภูมิใจคือกัน ถึงแม้ว่าผมจะ บ่สามารถที่จะทำงานที่เมืองไทยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครอบครัวผมได้ ดิ้นรนมาเฮ็ดงานเมืองนอกมองว่าเออไปเป็นขี้ข้าเกาหลีก็แล้วแต่ไผสิมอง ไผสิคิดจังใดผมก็บ่ได้สนกับไผล่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเฮาก็ต้องเอาตัวรอดของเฮาคือเก่า มาเป็นขี้ข้าเกาหลีแต่สามารถที่จะดูแลพ่อแม่ได้ ดูแลลูกเมียอยู่บ้านได้ ผมก็ภูมิใจของผมนี่ คันบ่มีเงินมาหมาก็บ่มองพี่น้องก็ยังบ่เบิ่งเลย เออ นะอยู่เมืองไทยไผสิร่ำสิรวยไปผมก็ย่อมือสุดศอกนำก็สุดแท้แต่ผู้ใด บ่เคยว่าผู้ใด แต่ถ้าเห็นคนมาเฮ็ดงานเมืองนอกก็ว่าเขามาเป็นขี้ข้าโลดขี้ข้าผมก็ภูมิใจเพราะว่าครอบครัวผมมีอยู่มีกิน ผมมีเงินส่งให้ลูกให้ให้เต้าผมบ่ได้ลำบากบ่ได้เดือดร้อนพ่อแม่บ่ได้ลำบากบ่ได้เดือดร้อน ผมก็ภูมิใจของผมส่ำนี้ อืมบ่ได้ภูมิใจหลายกว่านี้ดอก แต่ความภูมิใจของคนเฮามันบ่เท่ากัน นะครับ ใจผมก็บ่อยากออกจากบ้านจากซองมาดอกผมก็อยากอยู่บ้านเฮาพุ่นล่ะอยากเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยพุ่นล่ะ แต่ว่าคือก็คือว่าล่ะสมัยก่อนเนาะ ยี่สิบกว่าปีขึ้นหลังเนาะจักผมสิไปเฮ็ดไปหาอีหยัง แต่กี้นี่ผมก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำพ่อน้ำแม่แต่ตะกี้ก็ได้สิไปเฮ็ดหยังสิไปหาเงินรายใด หาไต่กบไต่เขียด <laughs> หาใส่ตุ่มใส่เงียบใส่ป่าใส่หยังอยู่บ้านเฮาแบบพอเพียงคือจังหลายๆคนนั่นล่ะ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยผมก็ไปบ่เป็นผมก็ค่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ผมก็อยู่กับลูกกับเมียผมลูกผมก็ยังน้อยแต่กี้ผมไปไสบ่ได้ผมก็บ่มีเงินสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ผมก็เลยตัดสินใจไปเฮ็ดงานต่างประเทศไปเป็นขี้ข้าเก๊กสิงคโปร์ ไปเฮ็ดอยู่สี่ปีเป็นขี้ข้าเก๊กเอาไปมาก็กลับจากสิงคโปร์ก็ไปเป็นขี้ข้ายิวอิสราเอลอีกห้าปี เนี่ย ก็เฮ็ดให้ชีวิตผมดีขึ้น ผมก็ภูมิใจของผมอยู่ดิ ไผบ่ภูมิก็สร้างไผแล้ว เออตัวไผตัวมันตัว <laughs> เออผมก็ภูมิใจของผมแล้วแม่นเจ้าสิใส่คำที่มันหนักกว่าคำว่าขี้ข้าผมก็ภูมิใจของผมคือเก่า เออเนาะครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ไผสิว่าผมบ่ได้ห้ามผู้ใดดอกผมบ่ได้ซีเรียสกับเรื่องคอมเมนต์นะครับเฮาเป็นเฮาเฮ็ดสื่อเฮ็ดหยังสิผมบ่ได้ว่าผู้ใดดอกเอาแต่ผู้ใดสิเว้าว่าแต่ว่าสิว่าไผสิบูลลี่หยังต่างๆนี่ผมก็รับได้หมดนั่นล่ะ นะครับแต่ก็อยากให้เข้าใจว่าความภูมิใจของคนเฮาน่ะถึงแม้ว่าผมสิอยู่ต่างประเทศผมก็ภูมิใจที่ผมเป็นคนไทยคือเก่า นะการหาเงินของคนเฮามันก็บ่คือกันล่ะ อืมต่างคนต่างหาต่างผู้ใดก็ต่างของไผของมันแหไผแหมัน <laughs> แล้วแต่หมานไผหมานมันอยู่เมืองไทยเขาล่ำเขารวยก็ก็ ก็บ่ได้ว่าหยังผู้ใดเด้ นะครับแต่ว่ามาเฮ็ดงานเมืองนอกจังซี่ก็ คนก็สิมองไปต่างๆนานาล่ะผู้เพิ่นบ่มักผู้อุ้ยไปเฮ็ดหยังพ่อแม่บ่เคยพาไปเอ้า ก็บ่ได้ว่าผู้ใดไผสิไปไผสิไปไผสิอยู่ผมก็บ่เคยว่าผู้ใด นะครับ นะผมก็มาเว้าได้ส่ำนี้ล่ะนะครับชีวิตคนเฮาเนาะทางเดินคนบ่คือกัน นะผมก็มักเดินสายนี่ผมมักไปจังซี่ผมก็ไปของผมซี่แหล้ว เออคันผมบ่ทันเฒ่าผมยังสิไปทางอื่นอีกอยู่เด้ เออนะ นี่แหล้ว ภูมิใจนะที่มาได้มาเป็นขี้ข้าคนเกาหลีนี่ เป็นขี้ข้าคนเกาหลีเฮ้ยเงินเดือนนึงก็หลายบาทอยู่ดี คิดเป็นเงินบ้านเฮาก็ได้รวมโอที่โอหยังแล้วก็ว่า ก็บ่ธรรมดานะก็อยากเป็นอีกโดนๆอยู่ขี้ข้าก็ได้เนาะครับเนาะ นะระวังเด้อผู้ใดสิมาเฮ็ดงานเมืองนอกระวังเขาสิว่าไปเป็นขี้ข้าประเทศนั้นประเทศนี้เด้อคันรับคำนี้ได้ก็ไปรวด สุดท้ายแล้วก็ตัวไผตัวมันเอาตัวรอดไผเอาตัวรอดมันภูมิใจไผภูมิใจมันคือเก่า นะครับ ชีวิตคนเฮาก็แค่นั้นล่ะบ่ฮอดร้อยปีจักคนดอกต่างคนก็ต่างดิ้นรน เฮาจะไปซีเรียสอิหยังเดี๋ยวนี้โลกมันแฮ่งวุ่นแฮ่งวาย มุเจ้าเบิ่งโลดทางตะวันออกกลางกำลังวุ่นวายกันอยู่ตอนนี้ เฮายังสิมาคิดกันเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆส่ำนี้ผู้ใดสิไปหารายได้มันก็สร้างเขาถอก็สร้างเพิ่นถออย่าไปนั่นกันถอกับพี่น้องเอ้ยคนไทยนำกันก็อืมบ่บ่สนับสนุนกันก็ ก็บ่ควรที่สิไปเว้าให้มันเหยียบย่ำน้ำใจกันนะครับสำหรับผมแล้วผมก็ว่าล่ะแต่ว่า <laughs> ถ้าไปเจอช่องใหญ่ๆเขาระวังเขาจะใส่เอาเด้อ <laughs> เขางัดมาเบิดด้วยคนเขาสักกะลัดแต่ว่าผมผมมันด่าคนบ่เป็นนะครับเนาะผมก็ตอบได้ซ้ำนี้ล่ะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อบ่ได้มีประโยชน์ประโยชน์หยังกับผู้ใดดอกแต่ว่าอยากให้ให้เว้าให้มองอีกมุมนึงเนี่ยว่าคนเฮาน่ะการหาเงินหาทองคนเฮามันแตกต่างกันไปมันบ่คือกันดอก เสียเสียหากันคือกันเบิดซุคนมันสิได้บ่สิขายก๋วยเตี๋ยวนำกันเบิดซุคนมันสิได้บ่ไปขับรถวินนำกันซุคนได้บ่ไปขับแท็กซี่นำกันได้บ่จะสิเป็นครูเบิดซุคนก็ได้บ่จะสิไปเป็นตำรวจคือกันเบิดซุคนได้บ่คนเฮาก็ได้เนาะต่างคนต่างเฮ็ดต่างคนต่างหากันไปเนาะครับเนาะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้สนองได้นะครับเด้อถ้าผู้ใดคิดว่าจมก็คือจมหั่นล่ะครับพี่น้องเออมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ยเนาะ